นะมัตถุรัตนตยสะศิรสานะมามิ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันต์สัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น และเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ก็ขอถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมสาธิต ผู้เป็นประมุขเป็นประธาน พระเถระคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ก็ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลทุกสิ่งทุกประการ จงบังเกิดมีแก่สาธุชน ผู้มีบุญวาสนาโดยทั่วหน้าการทุกท่านทุกคน ใครสาธุดังๆให้ <laughs> โอ้ยังไม่ได้บอกว่าให้บอลลอตเตอรี่เนาะ <laughs> ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย500 กว่าล้านแล้วเนาะ เอารางวัลที่7ที่8ก็ได้แล้วสัก 2-3 แสนเหรียญ <laughs> เขาบอกว่าโยมนะ ก็เมื่อสาธุแล้วก็อนุญาตให้นำมือทั้งสองประคองไว้ที่ตักนะพิทักษ์กายพิทักษ์ใจของเรา ทำกายของเราให้สง่าทำวาจาของเราให้สงัดทำจิตของเราให้สงบนะเพื่อเคารพนะที่พระคุณเจ้าจะได้น้อมนำนะหลักธรรมนะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ได้แสดงไว้เอามาบอกกล่าวให้พวกเราเกิดสติเกิดปัญญา คนดี คนดีเขาจะไม่มีอาฆาต คนฉลาดไม่มีริษยา คนมีศาสนาไม่มีภัย คนมีวินัยไม่มีพิษ คนศักดิ์สิทธิ์นี่ไม่มีโมโห หมดโมโหไปเลยนะถ้าคนศักดิ์สิทธิ์คนพิเศษ ถ้าคนไหนยังโมโหอยู่ยังนะละลานคนอื่นอยู่เนี่ยยังไม่ใช่คนพิเศษ นะเพราะฉะนั้นเราอยากเป็นคนดีเราต้องตัดความอาฆาตออกจากจิตใจของเรา นะการที่เราจะตัดความอาฆาตนะความพยาบาทความเบียดเบียนผู้อื่นออกจากจิตใจของเราได้ เราก็ต้องอาศัยหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระศาสดา ค่อยมาขัดค่อยมาเกลาค่อยให้จิตใจของเรามันใสขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นบุคคลที่นะยังยึดหลักในคำสั่งสอนขององค์พระศาสดา นะได้มาวัดมาวาหรือการประชาสัมพันธ์ของเราก็บอกไปแค่ครั้งเดียวเราก็นึกถึงวัด นึกถึงวานะให้เราเข้ามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็จะได้นึกถึงบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วโยม นะ อีกคำหนึ่งพระคุณเจ้าอยากจะกล่าวคำสั้นๆว่า นก นกไม่เคยกลัวผี ชะนีไม่เคยผูกคอตาย ควายไม่เคยเป็นโรคประสาท นะแต่คนที่คิดว่าฉลาดฉลาดนะทำไมนะไปทำร้ายตัวเองนะบางคนก็ดูข่าวแล้วน่าสลดใจคุณโยมบางคนก็ไปผูกคอตายไปกระโดดตึกตายนะแสดงว่าเป็นมนุษย์ไม่จริงนะ มนุษย์นะคำว่ามนุษย์นี่มีสองคำบวกกันในภาษาบาลีคุณโยม มนะนะบวกกับอุสยะ มนะนี่แปลว่าจิตใจนะแปลว่าใจ อุสยะแปลว่าสูง นะมนะบวกอุสยะเลยเป็นมนุษย์นะมนุษย์สัตว์นั่นแหละ นะถ้าใครเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูง นะแต่คนที่จิตใจต่ำก็มีเยอะนะต่อเลยเรียกเขาเป็นมนุษย์ไม่ได้ เราต้องเรียกเขาว่าคน <laughs> เขานั้นเป็นคนนะคนไม่ดีคนชั่วแต่ถ้าเป็นมนุษย์นี่ใจสูง เพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้เราได้มาร่วมกัน นะสร้างบุญมาสร้างกุศล สร้างบุญก็คือทำทานนี่แหละให้เราเกิดนะจิตใจมันสบายคุณโยมไม่จะสังเกตว่าเราได้สละทรัพย์ออกไปเนี่ย นะทั้งที่ถ้าเกิดเราไปคาสิโน่เนาะคาสิโน่เนี่ยแล้วเกิดเราไปเสียตังค์เนี่ย มันเจ็บใจมันเสียใจนะคุณโยม แต่ถ้าเกิดเรามาวัดทั้งที่ก็เสียเหมือนกันเนี่ยโยมไม่ได้มาฟรีนะข้าวปลาอาหารโยมไปทำบุญกับพระเอาตังค์ไปให้พระเนี่ย มันก็เสียตังค์เหมือนกันแต่มันปลื้มใจนะมันดีใจแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อลอตโต้ไปคาสิโนเนี่ยมันอุ้ยทำไมมันเสีย200 300เหรียญอะไรเงี้ยมันเจ็บใจใช่ไหมแต่นี่ก็เสียเหมือนกันอ่ะแต่ว่ามันปลื้มใจมันดีใจเนี่ยเขาเรียกว่าบุญกับบาปมันก็ต่างกันนะสงบเป็นบุญ วุ่นวายเป็นบาปนะเราได้วันนี้เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเราได้มา บุญข้าวประดับดินก็คือได้อุทิศส่วนกุศลให้กับนะบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วนะที่มีโอกาสได้ปลดปล่อยมารับส่วนบุญส่วนกุศลแต่วันนี้ก็เป็นบุญข้าวสากหรือว่าบุญสลากพัด นะที่เราได้นี่ก็มีอานิสงส์มากนะมีอานิสงส์ที่การได้มาถวายพระ นะถวายปัจจัยถวายข้าวปลาอาหาร นะกับพระนะท่านก็จะได้นะ ดื่มได้กินนะได้ใช้เพื่อให้มีกำลังในการประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในพระพุทธศาสนาสืบไปนี้ก็ได้อานิสงส์ได้บุญเรียกว่าเรามาฝังทรัพย์ไว้ในดิน เพราะฉะนั้นวันนี้จะฝากธรรมะให้เราเกิดสติเกิดปัญญาสัก3 คำด้วยกัน นะสัก3 คำด้วยกัน ประการที่1ประการแรก อยากให้เราออมทรัพย์เอาไว้กินนะประการที่1ออมทรัพย์เอาไว้กิน ประการที่2ออมศีลเพื่อดับอัคคี ประการสุดท้ายออมชีวีเพื่อพระนิพพาน นะออมทรัพย์นะออมทรัพย์เอาไว้กินคำว่าออมก็คือการเก็บการสะสมเอาไว้โยม นะคงไม่ต้องบอกมากมั้งนะออมเป็นทุกคนเนาะในธนาคารมีกี่หมื่นแล้วโยมมีกี่หมื่นเหรียญแล้วนะเรียกว่าออมทรัพย์นะออมทรัพย์เอาไว้กินเนี่ยเราจะใช้จะจ่ายอะไรเราก็ต้องออมไว้ก่อนนะถ้าคุณไหนใช้สุรุ่ยสุร่ายซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยหมดเนื้อตังค์นะมันต้องออมทรัพย์เอาไว้กินแต่ในทางพระพุทธศาสนาท่านก็สอนเอาไว้นะ ไม่ใช่พระพุทธองค์นี่ 2,000 กว่าปีก็ยังสอนเอาไว้นะคุณโยม นะการหาอยู่หากินเนี่ยพระพุทธองค์สอนไว้ละเอียดเลย นะอุอากะสะโยมจำสักสี่คำเนี่ยอุอากะสะ นะการเก็บรักษาการขยันหาเนี่ยขยันหาเก็บรักษาไม่เลอะเลือนคบเพื่อนแต่คนดีเลี้ยงชีวีโดยประหยัดพุทธองค์ตรัสเอาไว้ เรียกว่าอุอากะสะเป็นคาถาเศรษฐีมหาเศรษฐี ขยันหาเก็บรักษาไม่เลอะเลือนคบเพื่อนแต่คนดีเลี้ยงชีวีโดยประหยัด นะนี่คืออุอากาสะออมทรัพย์เอาไว้กิน อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราได้ทรัพย์มาแล้วพระพุทธองค์อยากให้เราแบ่งโยมไม่รู้ว่าพวกเราแบ่งหรือยัง นะพระพุทธองค์ตรัสไว้ให้เราแบ่งทรัพย์เอาไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะแบ่งส่วนที่หนึ่งพวกโยมใช้หนี้เก่า ใช้หนี้เก่าสองให้เขากู้ สองยัดปากงูสาม ฝังดินไว้สุดท้ายทิ้งลงเหวปริศนาธรรมอีกแล้วอาจารย์เล่าเรื่องอย่างน้อย นะ ก็คือการที่เราจะใช้ทรัพย์โยมนะใช้ทรัพย์ใช้หนี้เก่าใช้หนี้เก่าใครผู้มั่งเฮ็ดหยังใช้หนี้เก่า อาจารย์หนูก็เป็นหนี้ตัวนี่ใช้หนี้เก่าคือใช้หนี้บุญคุณพ่อแม่โยมนี่กว่าจะเลี้ยงเราโตใหญ่มาได้เนี่ยโอ้ซื้อข้าวซื้อของซื้อเสื้อผ้าซื้อของอยู่ของกินให้เราเนี่ยโอ้ไม่รู้ข้าวหมดกี่กระสอบเสื้อผ้าหมดกี่ตู้แล้วกว่าจะได้ใหญ่มานี่เขาเรียกว่าใช้หนี้เก่าคือมีโอกาสก็ไปทดแทนบุญคุณพ่อแม่ใช้หนี้เก่าสองให้เขากู้โยมให้เขากู้ก็คือรู้จักที่จะได้ทรัพย์มาแล้วก็ให้ลูกให้หลานนั่นแหละนะที่จะให้ลูกให้หลานนะเพื่อที่จะไปกินไปใช้เรียกว่าให้เขากู้กู้ไปก่อนเดี๋ยวถ้าเขาโตขึ้นเขาคงจะมาใช้แทนบ้างไม่รู้ว่าที่อเมริกาใช้คืนบ้างไหมเนี่ยลูกเนี่ยไปแล้วไปรับบ่ เมืองไทยเขาก็ยังมีมาแทนคุณนะเมืองไทยเนี่ยนะก็เรียกว่านะใช้ที่เขาให้เขากู้สาม ยัดปากงูโยมอย่างน้องงูปริศนาธรรมอีกแล้วยัดปากงูคือนะสามีหาทรัพย์มาได้ก็ไปปิดปากภรรยาซะบ้าง ถ้าเกิดไม่ให้เขานี่โอ้โหขู่นะขู่ฟ่อฟ่อเลยนะภรรยาจริงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยอาจารย์ก็ฟังเขาไปอีกทีหนึ่งนะก็เรียกยัดปากงูอย่าให้เขาพูดเยอะถ้ามีตังค์ปุ๊บนี่เงียบเลยนะภรรยาจริงป่ะไม่รู้ อันนี้เขาเรียกว่ายัดปากงูไว้นะยัดปากงูสุดท้ายแล้วก็นะรู้จัก ฝังทิ้งลงเหวนะทิ้งเลยก็เอามากินมาใช้นี่แหละโยมนะ กระเพาะเรานี่เล็กๆนิดเดียวโยมเนี่ยตั้งแต่โตมา5 6 70 ปีนี่ไม่รู้กินข้าวกินบัวกินหมูกินไข่ไม่รู้หมดไปกี่สิบกี่ร้อยตัวแล้วเนาะมันไม่เต็มสักทีนะเนาะ ไม่กินเช้าแล้วก็ยังไม่ต้องกินเที่ยงกินเที่ยงก็ต้องกินเย็นอีก ถ้ากิน3 มื้อแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องกินอีกโยมมันอย่างนั้นเหรอ <laughs> มันต้องกินอยู่ตลอดเลยเขาเรียกว่าทิ้งลงเหวไม่เต็มสักที นะสุดท้ายเนี่ยเราต้องฝังดินไว้โยมนะพระพุทธองค์สำคัญตรงที่ฝังดินไว้เนี่ยการที่โยมเอาทรัพย์เนี่ยมาใส่บุญอาจารย์ร่วมบุญด้วย10 เหรียญ20 เหรียญเนี่ยอันนี้แหละฝังดินเอาไว้นะฝังดินเอาไว้เพื่อไปใช้ในสัมปรายภพนะคือทิ้งไปเลยใช้นี้ทิ้งไปเลยวัดท่านจะเอาไปจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟสร้างบูรณะก็แล้วแต่ท่านเนี่ยเราเรียกว่าฝังดินไว้ นะอันนี้ก็คือออมทรัพย์เอาไว้กินประการแรกนะออมทรัพย์เอาไว้กิน ประการที่สองอะไรเอ่ย ชื่อว่าได้จ้อย ออมทรัพย์เอาไว้กินออมศีลไว้ดับอัคคีคุณโยมออมศีล ออมศีลตัวนี้คือศีลนะศีลที่เรารับไปเมื่อกี้นะไม่ใช่สินทรัพย์นะ <laughs> ศีลห้า นะศีลห้ามีอะไรบ้างถ้าพูดสั้นๆก็ไม่ฆ่าไม่ลักไม่ล่วงละเมิดแล้วก็ไม่พูดโกหกสุดท้ายก็ไม่ดื่มสุราของมึนเมานี่คือออมศีลเพื่อดับอัคคี โยมคิดดูว่าถ้าเกิดเราไม่ออมศีลโยม พระคุณเจ้า มาบวชนะยังตอนเป็นฆราวาสไม่ได้เข้าคุกนะแต่ตอนบวชนี่ได้เข้าคุกอยู่3 เที่ยวโยม <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับ มีโอกาสไปแสดงธรรมอยู่ในเรือนจำ3 ครั้งนะที่เมืองไทย นะไปก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เอ๊ะส่วนใหญ่คนที่เขาเข้ามาเนี่ยโอ้ยเข้ายากนะคุณโยม การที่จะเข้าไปในเรือนจำเนี่ยประตู3 4 5 ด่านอ่ะทำไมเข้ายากจังเลยอ่ะตรวจแล้วตรวจอีกนะค้นอะไรก็ให้ไม่เข้าสักอย่างอ่ะ โทรศัพท์ก็ต้องฝากไว้ข้างนอกนะเข้ายากแต่พอเข้าไปแล้ว คนไปแน่นอยู่นั้นโยม เป็นพันๆเลยบอกเลยถามเจ้าหน้าที่บอกเท่าไหร่ 4,000 โอ้ที่แคบๆอยู่กันตั้ง 4,000 คน นะผู้ชาย 3,500 ผู้หญิง 500 อย่างนี้นะบางที่แสดงว่าเนี่ยพวกเรามาวัดเนี่ยนะเราจะไม่ไปคุกกันแต่คนไหนที่ไม่เข้าวัดคนไหนจะไปคุกกันนะเห็นไหมพวกเรามาวัดนี่โชคดีแล้วนะโยมนะถ้าไม่มาวัดส่วนใหญ่ก็จะไปทางนั้นนะแล้วถามเขาว่าคดีไหนเยอะที่สุดคดีเยอะที่สุดในเมืองไทยนะ 70-80% จะเป็น สิ่งเสพติดโยมพวกค้าขายเสพติดพวกเสพยาเสพติดเนี่ย นะเพราะฉะนั้นนะรองลงมาก็จะเป็นฉ้อโกงต่อมาก็ฆ่าคน นะนี่ก็คือถามว่าอะไรผิดศีลห้าทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดไม่มีศีลห้ามันเดือดร้อนอัคคีแปลว่าร้อนแปลว่าไฟโยมแต่ถ้าเรามีศีลห้าเนี่ยเราออมศีลเนี่ยมันจะดับอัคคีมันจะไม่เดือดร้อนใจโยมถ้าเราเข้าไปอยู่ข้างในมันเดือดร้อนโยมแม้ขนาดยังไม่เข้าไปทำผิดแล้วมันก็ร้อนรุ่มในใจแล้วเพราะฉะนั้นประการที่สอง ออมศีลเพื่อดับอัคคีอย่าให้จิตใจมันร้อนสุดท้ายออมชีวีเพื่อ อย่าง <laughs> ลืมจอยนะออมชีวีเพื่อความสงบเพื่อความสุขของเรานี่แหละ ถามว่าจริงๆชีวิตของเรานี่ต้องการอะไร ฉันต้องการบ้านหลังใหญ่ต้องการรถคันใหญ่ใหม่ๆต้องการโทรศัพท์ iPhone 17 กำลังมา หรือว่าต้องการอะไรนะคือมันต้องการได้หมดแหละคุณโยม นะแต่ว่ามันดับกิเลสในใจไม่เต็มหรอกนะพระพุทธองค์ตรัสไปแล้วเราให้ได้บ้านหลังใหญ่10 ล้านแต่ถ้าเกิดมีเงินพันล้านอู้ถ้าได้สักบ้านหลังสักราคา100 ล้านคงจะดีกว่านี้เนาะมันไม่เต็มสักทีโยมเชื่อดิ นะคิดว่าอย่างนั้นนะหรือจริงไหมตอนนี้เราไม่มีใช่ไหมโอ้ขอให้ได้สักล้านก็พอแล้วชีวิตนี้พอได้จริงๆถ้าได้สัก10 ล้านก็ดีเนาะพอได้10 ล้านจริงๆแล้ว นี่ทำไงจะได้100 ล้าน <laughs> มันไม่เต็มโยมมันไม่เต็มนะกิเลสมันไม่เต็มหรอกนะเพราะฉะนั้น สิ่งไหนก็คือความสงบนั่นแหละดีที่สุดมันจะระงับได้เพราะฉะนั้นฝากธรรมะไว้3 ข้อคือ 1 2 3จำก็ได้ถือว่าได้ พนมมือขึ้นพนมมือขึ้น นะว่าตามนะธรรมะวันนี้ ออมทรัพย์เอาไว้กิน ออมศีลเพื่อดับอัคคี ออมชีวีเพื่อความสงบ เอาลองว่าเอง1 2 3เอาไม่เป็นไรโยมจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคิดว่าคงจะเข้าไปสู่ในจิตในใจแล้ววันนี้ก็ฝากธรรมะไว้นะ3 ข้อ 3 ประการก็คือ1ออมทรัพย์เอาไว้กิน ออมศีลเพื่อดับอัคคีความร้อนนะแล้วก็สุดท้ายออมชีวีเพื่อพระนิพพานหรือว่าความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจท้ายที่สุดก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีคุณพระพุทธเจ้าผู้เลิศล้ำคุณพระธรรมอันสูงส่งคุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโปร่งเย็นจงมาปกปักรักษาให้พวกเรามีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญคิดนึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแม้จะเดินทางไปทั่วทุกสารทิศขอให้เทพจงตามรักษาขอให้เทวดาจงตามคุ้มครองขอให้มีสติให้มีปัญญาคอยปกป้องปรารถนามรรคก็ขอให้มาบันดลปรารถนาผลก็ขอให้มาบันดาลปรารถนาพระนิพพานความสงบเยือกเย็นในจิตใจจงมาบังเกิดขึ้นแก่ สาธุชนโดยทั่วหน้าการทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุอัครวธรรม
ญ
พุทธ